แมสใครไม่มีบ้าง ทำมารวมกันจมูกไว้
บอสบอสบอส
อย่าพึ่งนะใช้
ไปนั่งตรงๆนักเรียน
นักเรียนเราความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
อ่ะวันนี้ เป็นวันอะไร
วันลอยกระทง
วันลอยกระทงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นวันอะไรด้วยวันนี้ที่นักเรียนสังเกต
วันพระ
วันอะไรคะ
วันพระ
วันพระวันลอยกระทงจะมี ตรงกับวันอะไรคะ
พระ
วันพระวันเพ็ญ
เดือนสอง
วันเพ็ญเดือน12หรือวันขึ้น15ข้ามเดือน12นักเรียนสังเกตไหมว่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจะมีดวงจันทร์เป็นยังไงคะกลม กลมและโตแล้วก็ส่องสว่างใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้ไปสังเกตอีกนะที่เราไปลอยกระทงว่าดวงจันทร์จะเป็นอย่างไร ไปสังเกตนะ ดวงจันทร์จะเป็นอย่างไรแล้วกิจกรรมในวันลอยกระทง ต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกคือการทำอะไรคะ ทำอะไรก่อน
พระแม่คงคา
ทำกระทงไปเพื่ออะไร
ไปลอย
ขอไปลอยเพื่อขอขมาอะไรคะ
พระแม่คงคา
พระแม่คงคาทำไมเราถึงต้องลอย
เพราะว่า
กระทงเพราะว่า
เราทิ้งขยะ
เราใช้อะไรคะ
ในน้ำ
ใช้น้ำ เช้ามาตื่นเช้ามาเราก็ใช้น้ำเลยและบางครั้งเราก็ทิ้งสิ่งของที่เสียลงไป ในแม่น้ำลำคลองทำให้เราต้องมาขออะไรคะ
ขอพระแม่คง
ขอ ขมาพระแม่คงคาแล้ววัสดุที่เราใช้ ทำกระทงก็เป็นวัสดุที่มาจากอะไรคะ มาจากอะไร
ธรรมชาติ
มาจากธรรมชาติถูกต้องถ้าเราเอาโฟมมา แล้วปลามันไปกินเป็นยังไงคะปลาเป็นยังไง เป็นยังไงคะ
ตาย
ติดหลอดลมโอ้ทำให้มันตายได้ ใช่ไหมคะแล้วอย่างหนึ่งการจัด ประเพณีลอยกระทงจะมีกิจกรรมก็คือ การเขาเรียกว่ามีมหรสพก็คือมีการ ร้องรำทำเพลงถูกไหม
ใช่
วันนี้คุณครูมีกิจกรรมก็คือให้นักเรียนรำวงวันลอย
กระทง
กระทง อนุบาล3พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ทั้งหมดลุก เดี๋ยวคุณครูถามอีกรอบนะ เอวจะต้องมาด้วยนะ อนุบาล3พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้เยี่ยมมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
มาซ้อมรำวงครับจากคุณครูอุ้ยวันนี้อนุบาล3นะครับอริสลามาตาครับ การจัดการเรียนการสอนนะครับจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในวันสำคัญของประเพณีไทยครับ อีกหนึ่งสาระของสังคมศึกษาครับ สำหรับเด็กอนุบาล3ได้รู้จักครับมันลอยกระทงครับ
เริ่มทำมือ อย่าลืมต้องย่อทุกครั้ง ย่อทุกครั้ง เอ๊ะย่อด้วยทำมือไปด้วย ปิดแมสด้วยนะไอ้หันหน้ามา
ต้นฉบับใหญ่มากเลยครับ
โอ้สวยมากเลยค่ะ ทำได้ดีมากเลยน่ารักมากเลยอนุบาล3
บอสย่ำเท้าย่ำเท้า
เออ โอ้สวยมากเลยค่ะ
หัน
อันนี้ท่านผู้อำนวยการครับมาประเมินด้วยนะครับนี่ที่ติดตามการจัดการเรียนการสอนครับของ อนุบาล3ครับคุณครูประจำชั้นครับคุณครูอลิสลามาตาครับเป็นผู้มีความสามารถอีกหลายด้านครับ
ย่ำเท้าย่ำเท้าด้วย
คือน้องแก้วออกมาลำวง
ผม
ลำวงวันลอยกระทง
หันไป
ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
สาหันมาหันทางนี้ มาหันมาหันมาด้วยหันอันนี้มาด้วย
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
หันตัวพยัญชนะนักเรียนมาด้วยค่ะ
ถือไว้ถ้าถ่ายข้างหน้าด้วยนะคะ
ต่อเต่าอยู่ไหนต่อเต่าอยู่ไหนไหนอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะมาผสมกันเร็วไวมาผสมกันเร็วไว ต่ออา ต่อ อาสะกดใหม่อีกรอบหนึ่ง เก่งมาก อ่ะต่อไป เตรียมตัวนะจำด้วยว่าตัวเองถือพยัญชนะตัวอะไรเทโพ อ่ะนอนูอยู่ไหนนอนูอยู่ไหนเพื่อนชี้ด้วยอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะมาผสมกันเร็วไวมาผสมกันเร็วไว นออา ไหน เก่งมาก